สีขาวครับกินเบี้ย สีแดงใช้เบี้ยกินตอบ สีขาวเดินเบี้ยเข้ามา ฝั่งสีแดงเดินเม็ดผูกม้า สีขาวเดินเบี้ยเชื่อมเบี้ยที่ลอยอยู่ ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยริม สีขาวเสริมโคนเข้ามา ฝั่งสีแดงขยับขุนหลบตากด สีขาวทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินเบี้ย สีขาวกินเบี้ยตัวกลาง ฝั่งสีแดงเอาเม็ดไปกิน สีขาวเดินโคน ฝั่งสีแดงเสริมโคนขึ้นไป สีขาวทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงถอยเม็ด สีขาวกดโคนเข้ามา สีแดงเอาเม็ดไล่ โคนขาวลุยมาจับม้า ฝั่งสีแดงเดินโคนขึ้นไป สีขาวเลือกจะกินม้า ฝั่งสีแดงใช้ขุนกิน สีขาวทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงครับกินไล่ม้า สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงจึงเอาเรือจับโคน สีขาวเอาเรือผูก สีแดงเอาเม็ดไล่ สีขาวแก้โดยตีรุก สีแดงต้องจับขุน สีขาวถอยโคนหนี ฝั่งสีแดงเดินโคนไล่ม้า ม้าขาวเดินหลบ โคนสีแดงถอย ม้าขาวหาช่องทางมาตีรุกอีก สีแดงขยับขุน สีขาวครับกินเบี้ย สีแดงใช้ขุนกินนะครับ สีขาวใช้ม้าตีรุก สีแดงถอย สีขาวถอยม้า สีแดงเสริมม้าเข้าไป สีขาวถอยม้าเหมือนกัน ฝั่งสีแดงพัฒนาโคน สีขาวเอาขุนขึ้น ฝั่งสีแดงดันโคน สีขาวเดินม้าครับ ฝั่งสีแดงเอาม้าหลบ สีขาวจึงขยับเรือ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามา ฝั่งสีแดงเอาเรือกดขุน สีขาวจึงทิ่มรุก สีแดงใช้โคนกิน สีขาวใช้เบี้ย สีแดงใช้ขุน สีขาวเอาเรือเข้ามาครับ ฝั่งสีแดงเอาเรือมาเช่นกัน สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงหลบตารุก สีขาวตามมารุก สีแดงถอย สีขาวลุก สีแดงหลบขึ้น สีขาวถอยขุน ฝั่งสีแดงตีรุก สีขาวเอาโคนบัง ฝั่งสีแดงเอาเรือหนี สีขาวตีรุกซ้ำ ฝั่งสีแดงถอยหลบ สีขาวเดินม้า ฝั่งสีแดงถอยเม็ดมากัน สีขาวตีรุก สีแดงชิดเรือ เรือขาวมาฝากเบี้ย ขุนแดงถอยหลบ ม้าขาวจึงกินโคน เบี้ยแดงกินม้า ม้าขาวอีกตัวเดินเข้ามา ฝั่งสีแดงเดินเม็ด ค่อมม้า ค่อมเรือ สีขาวจึงใช้เรือ ลุก จน